ครับทุกคนวันนี้เรามาแวะดูบ้านนะครับพอดีว่าช่างสิเบิกเงินแล้วก็เลยว่า อย่าบ้านโอนเงินมาเบิ่งก่อนว่าเรียบร้อยไปนะครับความเรียบร้อยกี่เปอร์เซ็นต์นะครับสำหรับการก่อสร้างบ้านนะครับ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์บ้านน้องนอยตาบ้านน้องโตเกียวนะครับมื่อนี้ก็จะมาตรวจสอบว่าเพิ่นฉาบพอจะเปอร์เซ็นต์แล้วเพราะว่า ฉาบภายในเสร็จแล้วถึงจะ จ่ายงวดต่อไปนะครับก็เลยต้องมาเช็คก่อนทุกครั้งนะครับผมเพราะว่า เจ็บแล้วจำคำว่าคนเจ็บแล้วทนคำว่าควาย <laughs> ไปเดี๋ยวไปดูข้างในกันนะครับ ภายในครับพี่น้อง ภายในก็ฉาบแล้ว ชั้นหนึ่งชั้นสองฉาบภายในเรียบร้อยแล้วนะครับพี่น้อง สวัสดีครับคุณช่างคุณรอภายในฉาบเสร็จแล้วเหรอ
ครับ
เรียบร้อยเปอร์เซ็นต์หรือยัง
ครับเหลือแต่เก็บรายละเอียดครับผม เก็บรายละเอียด
อันนี้เป็นโถงโถงอันนี้จะเป็นโถงทางขึ้นชั้นสองนะครับทุกคน นี่จะเป็นทางออก ไปนอกบ้าน
บันไดวนไปครับ
บันไดวน
โอ
วนขึ้นนิดห้นึ่ง
เหมือนในหนังเลย
หนังเรื่องอะไร
บ้านทรายทอง บ้านนี้ของเราเลย
หอเนาดินี่
ขอขอถ่ายวิดีโอเลยนะครับ
จ้า อันนี้เสาเข้าบ้านสาพรอย่างพี่
อะไรครับ
เสาเข้าบ้านสาพร
ไอ้ผมเก็บข้างบนอยู่ครับผมไล่เก็บรายละเอียดข้างบนแต่ที่ลงมาเก็บข้างล่าง
อืม
ตรวจงานนะครับ
ของพวกมันอยากขึ้นไปเรื่อยๆแต่ว่าขึ้นไปก็ได้บันไดบ่มี
ไอ้ซาเป็นมาขอนอนหางานจักมือ
บันไดอันบันไดขึ้นบันไดยังไง ช่วงเดิน แค่ขึ้นไปเรื่องไปขึ้นน้ำอะไรประกาศปีบันไดมั้ง
เราผมก็ขึ้นปีนหลังๆขึ้นไปแหละครับ
นี่นี่มันเป็นเหล็กแล้วนะ มันใหม่เลย
เหล็กอยู่ตัว
แต่มันอ่อนอยู่เลยครับตอน
แล้วก็บาดเสียวทุกเก่าหรอวะ
ขึ้นไปก็ได้อยู่
อันนี้ห้องโถงใหญ่นะครับมันจะจะ built-in ตรงนี้เบอร์เลย เราติดตามครับว่าอัปเดตบ้านของเราจะเสร็จตอนไหนนะครับตอนนี้เรามาเช็คความเรียบร้อยความพร้อมว่าฉาบเสร็จหรือกี่เปอร์เซ็นต์แล้วนะครับเดี๋ยวจะไปทานข้าวบ้านแม่หน่องวันนี้หิวข้าว โอ้โห
อันนี้ข้างบนนะครับผม
อันนี้ห้องนอน ห้องน้ำ จะมองยากอยู่
อะไรครับอะไรเก็บของวนเนี่ยนะครับ คือขนาดจะจบแล้วมื้อนี้คนงานขอหยุดงาน
เดี๋ยวเดี๋ยว
คนไงขอหยุดงานเนี่ย
อ๋อห้องน้ำมัน มันคนละฝั่งบ่
ครับเหลือแต่กันกันแล้วก็ไอ้ตากระเบื้องมากครับจบครับ
ระเบียงเหยียบได้ปะนี่
เหยียบได้ครับเหยียบได้
บรุมบ่ล่ะ
เสียดายมุมนี้เนาะ
บรุมบรุม
เก็บร่างน้ำครับท่านเก็บร่างน้ำครับต้องเก็บร่างน้ำมันออก
มองนี่บอก
ตามไฟครับบอลตามไฟออกมา
ช่างไฟ เรียกอะไรไฟ
ครับ
อ้าลุกใส่ๆพี่น้อง
สวัสดีครับ เพื่อนบ้าน ห้องน้ำบอส
อันนี้
อันนั้นเป็นออฟฟิศนะครับอันนั้นเป็นออฟฟิศบริษัทสำนักงาน
นี่จากใครครับ
โอเคนะครับวันนี้มาอัปเดตการก่อสร้างนะครับแล้วเจอกันใหม่จุ๊บๆ